อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผม อ่าโอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิมครับผมเป็น อี พี สามนะส่องแก๊งแต่ละแก๊งนะวันนี้ก็เป็นวันวอลนะผมวันที่ สิบสี่ เดือนแปดนะแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละคนมีเจอใครครับวันนี้เราจะส่องใครครับผม อ่าโอเค ทุกคนเราจะส่องวีอ่าส่วนมากก็จะส่องทั้งหมดสามแก๊งนะวันนี้เราจะส่องแก๊ง อ่ามีเป็น บอร์ดกินไปนะผมหนึ่งแก๊งนะผมแล้วก็จะเป็นอ่าแก๊งด็อกเบนนะแล้วก็อีกแก๊งนึงจะเป็นสี่สิบสามนะเป็นโอนิกนะเขา request มาให้มาทำ วี สี่สามเขาคอมเมนต์มาหลายแก๊งละ อ่าโอเควันนี้ก็ แก๊งหกเก้าน่าจะย้ายออกไปแล้วนะน่าจะอยู่สี่สิบห้านะเดี๋ยวค่อยไปหาแกที่หลังเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาส่องแล้วนะทุกคนนะมาดูกันเลยว่าแต่ละคนนะครับผมโอ้ย คนนี้ยังยืนอยู่ที่ ยังยืนอยู่ที่สามสิบนะแต่ก็ของไม่ครบนะครับทุกคนขาดรองเท้ากับหน้านะอ่าคนนี้ก็ขาดรองเท้ากับหน้านะน่าจะประมาณสัก สี่พันสองได้นะทุกคนนะอ่าโอเคประมาณนี้แล้วกัน วี สามสิบไม่น่ามีอะไรนะผมดูจากทรงละไม่น่าจะมีอะไรเลย แต่ทุกคนนะไม่ค่อยมีนะผมเดี๋ยวเราไปดูบอร์ดกินไปนะทุกคนนะ ขออนุญาตไปหน้าที่สองเลยแล้วกันทุกคนนะ บอร์ดกินไปนะผมมา นี่ครับบอร์ดกินไปนะครับ มาก่อนการโอ้โหสี่พันสองโอ้โหแต่เสื้อยังไม่ยังไม่อร้อยนะแต่ว่าที่อร้อยแล้ว สี่พันสองนินจาบวกแปดบวกเก้านะผม สัตว์เลี้ยงเป็นไก่นะนี่นะ เอส พี กับคิธรรมดานะครับผม ต่อมาครับผมคำผาน สามพันเก้า เป็นไรเดอร์รีเจนนะครับผม คิร้อยครับผมคิ damage ร้อยสี่สิบห้า สัตว์เลี้ยงไม่ได้ใส่นะโอ้โห ไม่ธรรมดา น้องโมโม่น้องโมโม่ก็เป็นสายฟาร์มหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต่อมาครับผมเป็นเป็น เป็นรันนะผมพี่รันพี่แลนเรานะครับผมก็ สี่พันสามนะครับผมคี damage ร้อยห้าสิบสี่คีธรรมดานะผมแปดสิบสี่จุดสี่นะครับผม สัตว์เลี้ยงเป็นไก่เหมือนกันนะผมโอ้โหแลนรีวิว ไม่ธรรมดาครับ ต่อมาครับผมเป็นอ่าคนนี้ก่อนเลยวิ่งผ่านพอดี นี่ทันละ เด็กเดินของครับเป็นไรเดอร์ ไม่ใช่ครับดาบยก สมดุลนะมีฮิตติดไว้สักพันเจ็ดกัน E พันสี่นะ ก็เป็นดาบยกนะผมก็ถือว่า แรงอยู่นะเนี่ยเป็นแปดพันแปดสิบแปดทับหนึ่งหนึ่งสาม สัตว์เลี้ยงใส่เป็น เอส พี นะครับผม โอเคครับต่อมาครับนี่ครับ โอ้โหสี่พันสี่ อีมิยะอือหือขี้ธรรมดาขี้เหลืองเก้าสิบเจ็ดทับหนึ่งห้าหกนะครับผม อี ฮะแล้วแกซื้อไก่อะไรเยอะแยะวะเนี่ยเอ้า เป็ดอะไรเยอะแยะวะนี่แต่ใช้เป็นเลือดนะครับผมอือหือ โอ้โหสายเลือดนะ ต่อมาครับผมขวัญใจโอ้โหถึกจัดๆเลยนะ ขวัญใจมหาชนนะคนนี้นะ โอ้โห เป็นลิงนะผมเป็นสมดุลนะนี่คือสมดุลนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลย ถือว่าเถื่อนเลยครับผมนี่ประมาณนี้เลยของนะครับผม สัตว์เลี้ยงก็ใส่เป็นตัวเลือดเลยนะแต่ก็อ้าวเลือดดีขึ้น ต่อมาครับผมเป็นซาก้านะผมตัวนี้น่าจะไม่ได้เล่นนะแต่งหล่อนะคนนี้ซาก้าแต่งสาย พี พี เขาเถื่อนมากนะ คนนี้ก็สาย พี พี นะ คนนี้ก็น่าจะเป็นสายฟาร์มไฟหลอดนะครับไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เป็นอ่า โอ้ยสี่พันตรง overload สี่พันตรงแต่ใส่ของยังไม่ยังไม่บวกสิบหมดเลยนะ เอาว่ะ เปกาซัส ไม่ใช่เปกาซัสอ่านว่าอะไรผมไม่ไม่แน่ใจนะ โอ้โห ถือว่าได้ครับสี่พันนะคีเก้าสิบห้าทับหนึ่งสามสามสองนะครับถึงเถื่อนเถื่อนนั่นนั่น อันนี้คือไม่ได้ลองอันนี้คือแต่งหล่อนะ แชมป์ที่แชมป์ก็แต่งหล่อนะ มีใครที่ยังไม่ดูอีกไหม ชินนตัววอครับผมสมดุลนะครับผม พาลาดินสามส่วนครับผมมังกี้คิงสามส่วนแล้วก็ใส่เป็น อ่าชุดผสมอีกนะโอ้โหแต่ละคนโหทั้งนั้นเลยว่ะ ซิสเทมมาด้วยนะคนนี้ชินนนะซิสเทมมานะใส่สัตว์เลี้ยงเป็นตัวนี้นะครับ เปกาซัสมาแล้ว เปกาซัสเป็นสมดุลว่ะสมดุลไฟหล่อแต่อาจจะใส่ไม่น่าจะใส่เซตนิวอนผมไม่แน่ใจนะ เปกาซัสนะครับ ต่อมาครับผมเป็นเหล็กไหล เหล็กไหลแต่งหล่อนะครับผม โทมิจิแต่งหล่อนะคนนี้ครับ เป็นดาบยศสมดุลหรือเปล่าดาบยกรีเจนสมดุลอีกแล้วครับผมเอาดี ของจริงของจังนะผมก็ใส่เป็น สามส่วนเป็นซุปเปอร์ไซย่านะ อืม โอเคครับผม skill ซูโม่ก็มีสัตว์เลี้ยงเป็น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 นั่นน่ะเออต่อมาครับผม ตัวทุบหรือเปล่า ตัวทุบสองหมื่นสี่นะผมของบอร์ดกินไปนะผม เอาว่ะ ตัวทุบสองหมื่นสี่นะตัดก็สวยจัดเลยนะสมดุลจะจัดเลยนะ ตีสองพัน special พันเจ็ดแล้วก็การพันเจ็ดแล้วก็ special def พันเก้าเลยนะ ไม่ธรรมดาของให้ครบด้วยนะเผลอๆมีสองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ดนะ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับบอร์ดกินไปนะครับ บูฮาร์ดดิขอโทษนะ บูฮาร์ดครับผมมาดูครับว่าบูฮาร์ดจะเหินขนาดไหนครับผมคนแรกครับ ซันเดย์เออ ก็เป็นโอ้ย ซันเดย์ครับห้าพันสามนะครับผม ก็ดูของแต่ละคนนะครับผมลูกแก้วขาวลูกแก้วเย็ดเคต้องบอกให้เขาใส่ของถึงจะต้องใส่อ่ะ โอ้โห ห้าพันสาม สองหมื่นหนึ่ง อีห้ารอบนะผมคิธรรมดานะผมเก้าสิบห้า คิ ขาวสองร้อยสามนะครับผมก็เถื่อนเถื่อนนั่งนั่นนะครับผมต่อมาครับผมเป็น เบบี้แดนะเป็นสี่พันเก้า เย็ดเคเก้าสิบสี่ทับหนึ่งเจ็ดห้า อูหัวม้าออร่อยเกินไปไหมปีแคมป์ หน้ามังกรอร้อยทุกคน เอาแล้วครับทุกคนเอาแล้วไงต่อมาครับผมเป็นอ๋อดูแล้วอุ้ยเหี้ยโหดเกิน อือเก้าแปดเจ็ดสี่ เก้าแปดเจ็ดสี่ครับเป็นสมดุลนะ โอ้โหห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้านะผมแล้วก็เป็นกันดิฟสามพันเก้ากันสเปรย์สามพันเจ็ด เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย ต่อมาครับผมเป็นการเรตเบลนะผมการเรตเบลเป็นดาบยก รีเจนนะครับผมเป็นสมดุลนะครับผมก็ E ทั้งหมดห้าทีแน่ๆครับสัตว์เลี้ยงเขา อ่าเห็นไหม ห้าทีครับผมก็คิก็ตามนี้ เอส พี ตามนี้เลยนะผม ต่อมาครับผมพันกร พันกรสี่พันหนึ่ง พี่ก็เกินไป
เฮ้ยเดี๋ยวตก
โอ้โห E หกทีนะพันกรนะพันกรครับ E หกทีนะผมโคตรเถื่อนโคตรก๊อตโคตรอันตรายนะ สี่พันหนึ่งนะครับผมก็คิตามนี้เลย E ประมาณหกที เก้าสิบเจ็ดนะผมทับหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าสองนะ ต่อมาครับผมทาวิท ห้าพันสอง เฮ้ย E หกทีเหมือนกันครับ overload E หกทีคนนี้ นี่ครับ เอส พี โอเค หัวม้าอร้อยสอง โอ้โหหน้ามังกรร้อยสิบ เกินไปหรือเปล่า เฮียสมดุลอีกคนนึงนะครับ โอ้โหเกินไปแต่ละคน บูฮาร์ดนะครับอันนี้คือบูฮาร์ดนะ แต่ตอนนี้ผมเห็นซันเดย์นะห้าพันห้าพันสามนะตอนนี้เยอะสุดนะ คุณคุณอ่านว่าอะไรคุณกรณ์เหรอ ก็เป็น โอ้โห Ultimate Rider เลยเหรอ เฮียโหดจังวะ Ultimate Rider เลยเหรอโหดจังวะ เย็ดลู่เย็ดลู่เลยอย่างงี้ สองพันสองพันหนึ่งแล้วก็สองโอ้โหโอ้โหตัด ตัดโคตรเถื่อนเลยว่ะแต่ละคนนี่เฮียคิเก้าสิบหมดเลยอะ ใส่ยังไม่ครบเลยนี่ คุณกรณ์นี่ เย็ดเด้เย็ดเด้ แล้วก็โอ้โหสี่หนึ่งสองนะครับผมมือแชมป์อร้อย เป็นดาบยกรีเจนนะผมและแรงด้วยนะไม่ธรรมดานั้นและแรงด้วย และคิร้อยครับคิโลเมตรหนึ่งสามสามนะครับผมเป็น ยกห้าทีนะครับผมหนึ่งห้าแน่ๆครับคนนี้ นี่ครับ เอส พี เขานะ โอ้โหแต่ละคนเฮียเกินไปว่ะ ต่อมาครับฝอฝอฝอครับฝอฝอไม่ใส่ของอะไรวะ ต้องสักทีไม่ฝอฝอเนี่ย ต่อมาผมขี้คิสมีด็อก คิดมีด็อกเป็นดาบยก ultimate ทุกคนเนี่ย โอ้โหตัดข้อสมดุลนะครับผมเลือดสี่หมื่นสอง มานาหมื่นห้า คีร้อยนะผมแล้วคี damage หนึ่งสองเก้านะ แต่คลิปนี้อาจจะดูออกออกไปอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับพวกที่เล่นบอลแหละต่อไปชบาครับผม ชบาห้าพัน โอ้โหดูของเขาดิ หัวม้าแม่งครบเซตแล้วมั้งนี่ตัวยิงนี่ หัวม้าอร้อยนะผมแล้วก็ อี ห้า ที ครับผมส่วนมาก อี ห้า ที นะ เชี่ย มันเดย์ครับผม กันสามพันสามกันตีสามพันสามเตียงพันแปด เลือดมือห้าหมื่นห้า แล้วใครจะตีแกลงวะเนี่ย ซิสเทมาบวกสิบ บวกเลือดตัวนี้ไปอีกโอ้โหแล้วใครตีแกลงวะเนี่ยเลือดห้าหมื่นห้าแล้วถึงขนาดนี้อ่ะโอ้โหแล้วก็เกินไป แล้วลูกแก้วบวกสิบแปดหรือเปล่าเนี่ย ลูกแก้วบวกสิบหก เฮีย ใครที่ยังไม่ดูมีมีคนที่ยังไม่ดูไหม ขออนุญาตดูนะอาจจะมีคนบอกว่า คีรทาวิทยังเถื่อนเลยดูดิ โอ้โห โอ้โหแต่ละคนนะ เวลาเต้ลาเต้ลาเต้ของบอกกินไป ลาเต้สี่พันห้า ยังไม่ธรรมดานะหลอกกินไปก็โหดเหมือนกันนะ ไอพี่ทาวิทกูโคตรหล่อเลยว่ะดูดิโคตรเท่โคตรก๊อตเลยอ่ะ อ่าโอเคผมก็อันนี้ก็แข้งบูฮาร์ดนะทุกคนนะน่าจะหมดทุกคนแล้ว ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในเฟรมก็ขอโทษขออภัยด้วยอ้าวแล้วมันมาไงโนมันนี่ไอ้โนมันนี่โนมันนี่โนมันนี่ ตัวทุบสองหมื่นเก้าถึกสองพันเจ็ด สองพันเก้า ไอ้เหี้ยทุบเหี้ยอะไรขนาดนั้นน่ะ โอเคครับผมจะไปขออนุญาตไปโอนิกนะครับเพราะว่าเขา request มาหลายรอบแล้ว คลิปนี้นั้นไปขอโทษขออภัยนะเพราะว่าวันวออุ้ยโอนิก ไล่ทีละคนเลยนะครับผมละอ่อนนะครับผม ละอ่อนนะผม สี่พันสาม นะผม overload สี่พันสาม นะครับ ก็คี damage ก็เกือบ top ร้อยเลยอ่ะ เก้าสิบห้าทับหนึ่งสี่สี่ห้าเลยนะ ถ้ารวมวันนี้ก็น่าจะเป็นเกือบร้อยนะครับผม โอ้โหต่อมาครับผมเป็นอ่า ยู เอฟ โอ ไม่น่าจะมีอะไร ผักกาดผักกาดเป็น ดาบยกแรงนะครับผักกาดนะ ผักกาดดาบยกแรงนะครับตอนนี้นะ ต่อมาครับผมกูเริ่มงงแล้วมันเยอะจัดว่ะ ตอนนี้เป็นสมดุลน่าจะสายฟาร์มนะคนนี้นะสายฟาร์มสมดุลหรือเปล่าวะ ต่อมาครับผม คุณกิฟฟี่ผมอ่านผิดขอโทษขออภัยนะก็โอ้โหแต่ละคน สมดุลนะผมเลือดสี่หมื่นคิร้อยอีกแล้วครับผมซิสเทมานะผม เชี่ย ต่อมาครับผมเป็นคุณอ๋อไม่มีของครับ โอ ซี คุณบุญรอดบุญรอดก็ถึกเลือดสี่หมื่นห้า โอ้บุญรอดก็เอาเกินพี่ก็เอาเกินบุญรอดก็เกินไป โอ้ สี่หมื่นห้ามานาหมื่นห้า โอ้โหแล้วเถื่อนด้วยแล้วดูตัดดิก็ถือว่าเล่นได้อีกแก๊งหนึ่งเลยแต่มาครับผมกูคนนี้เล่นดีนะดาบยกหรือเปล่า ดาบยกแรงครับแต่สมดุลนะเล่นดีนะคนนี้นะ โอ้โหแล้วถึกแกก็สองพันสองก็ถือว่าเล่นได้อยู่อะถึกอยู่นะ เชี่ยเอาเรื่องว่ะแต่ละคนว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเอาเอาชัยเลยว่ะ ทิพพาวันนะผมเป็นดาบยกอีกคนนึงไหมดาบยกสมดุลอีกแล้วดาบยกทั้งสมดุลทั้งทั้งแก๊งเลยวะนี่ ประมาณนี้ครับผมของก็ถือว่าเถื่อนๆทั้งนั้นเลยว่ะ และแกเจอใครว่าโอนิกเจอกับเจอกับโอ้โหเจอกับอุ๊บด้วย รู้เรื่องก็เบื้องแตก แล้วก็ overload สามพันแปดนะครับผมก็ถือว่ายังบวกของไม่สุดนะน่าจะไปได้สี่พันกว่านะถ้าบวกสุดนะ ต่อมาครับผมใครอ่าคนนี้ไม่ได้ใส่ของ ต่อมาครับเจฟฟี่ดูไปแล้วบุญรอดดูไปแล้วใช่ปะ อ่าบุญรอดดูไปแล้วนะครับผมต่อมาก็เป็น ธีรพัฒน์ธีรพัฒน์เป็นสมดุลดาบยกนะครับผมก็ถือว่ายังใส่ของไม่ครบ ก็พอเล่นได้ครับคนนี้ก็ถือว่าประมาณนี้ พันเก้านะครับผมต่อมาครับผมเป็น อือหือ ดาบยกสมดุลเยอะมากนะ แกเล่นสมดุลเยอะมากนะดาบยกไม่มีดาบยกแรงเลยนะ ดูดูบวกเก้าด้วยทุกคน ต่อมาครับผมเป็นอพอลโลสี่พันเจ็ดอพอลโลสี่พันเจ็ดเลยเหรอวะ เชี่ยเกินไปอพอลโล เชี่ยเก้าสิบสามหนึ่งห้าห้า อี สี่ ที ป่ะเนี่ย อี สี่ ที เหรอต้องใส่ต่อต้องใส่เป็น อี ห้า ที จบนะ อี ห้า ที นะอาต่อมาครับผมเป็น เบล เบลฟันซิสเหรอ อ่านผิดขอโทษนะ เป็นดาบยกสมดุลนะครับผม สองพันเก้า นะครับผม อี ห้า ที เหมือนกันนะคนนี้นะ แต่อะไรอ่ะโอ้โหเชี่ยเอาเท่าไหร่วะเนี่ย แต่ก็เกินไปดูดิ เถื่อนๆทั้งนั้นนะ skill ใส่อยู่สาม skill แล้วก็อีกคนนึงครับโอเวอร์สามพันแปดนะครับผม อือหือใส่บวกยังบวกไม่ครบนะ บวกครบไว้ผมมีผมมีหัวหมีอร้อยเก้าสิบนะพี่ชายเพื่อสนใจ หัวหนึ่งหัวหมีเนี่ยเออ ต่อมาครับผมเป็นอ่าคนนี้แต่งหล่อนะ ต่อมาครับพอหลอยมาแหลหลอยมาแหล เป็นดาบเป็นน้องกิ๊กคิงสายฟาร์มนะครับผมต่อไปก็ฟอร์ดครับฟอร์ดฟอร์ด สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นดาบยกสมดุลนะครับผมก็ก็เป็นดาบยกสมดุลนะครับผมฟอร์ดคนนี้นะก็ถือว่าโอเคเลยอ่าโอเคผมก็ประมาณนี้ผมของโอนิกก็น่าจะครบทุกคนแล้วอืมคนเอ้ยคนที่สี่พันหนึ่งมาจากไหนวะเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ยมาโอ้โหแต่ละคนก็เถื่อนนะโอนิกก็เถื่อนนะ ได้สู้ได้ลุ้นนะคนนี้ได้สู้ได้ลุ้นอยู่นะ โอ้ก็หล่อมากครับแก๊งโอนิกเดี๋ยวขอจะถ่ายรูปกับโอนิกแล้วกันเนาะว่าแก๊งก็ยืนน่ารักดีอะยืนเป็นแก๊งดี เดี๋ยวขอจะถ่ายรูปกับแก๊งนะ ขอจะถ่ายกับโอนิกนะครับทุกคนขอโทษด้วยนะ อ่ะ ก็ถือว่าเถื่อนๆนะผมโอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ถือว่าทั้งหมดสามแก๊งแล้วนะปีทั้งหมดบอร์ดกินไปนะบูฮาร์ดแล้วก็เป็นโอนิกนะผมขอคลิปหน้าก็มาดูกันว่าแก๊งจะไปแก๊งไหนต่อนะก็ยังเหลือเยอะนะ เบบี้ยังไม่ไปอุ๊บยังไม่ไปเลยนะหลายๆแก๊งนะอ่ะโอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมแล้วกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ